ครับผมสวัสดีครับพ่อกับมอดนมรับเปล่าครับผม
สวัสดีครับ
มากับพานดำครับ
มาครับมื้อนี้
เอาไปยังมือนี่
เฮาสิพาเป็นยกสะดุ้งครับมื้อนี้
ไหนสะดุ้งฮบอยู่ไหน
นี่ครับ
อ๋อนี่ครับตั้งนานนี่บ่
นี่ครับรังแดงๆนี่ครับนี่
<laughs> เอาพี่น้องครับรุ่นน้ำมันครับมือนี้ มายกสะดุ้งครับลงน้ำเคลื่อนครับผม
แต่เบิ่งพี่น้อง สิได้ปลา ใหญ่บ่
ต้องลุ้นน้ำกันครับผม เอาครับมาถึงครับ จอดเรือท่านไหนแล้วครับผมห้องดำว่าจัดเลยไอ้จัดเลยเอาเส้น นี่ครับดึงสะดุ้งไงเขาเลยครับผม โอ้แนมทั้งนอกนี่แนมที่ยังหน่อยๆได้พี่น้อง ไปอยู่ไกลๆเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไกลๆเลยครับ ไกลๆนี่ไงครับขนาดเลยครับเอารุ่นครับรุ่นน้ำกัน รุ่นครับรุ่น
เกาะนั่นยานไล่
หาใกล้ชิดกูนี่ว่ามีแล้วครับพี่น้อง แล้วได้ถือลงน้ำไปท้ายแล้วครับผม เอาลุ้นน้ำกันครับ เอาโดดอยู่โดดอยู่
นี่ยังว่าดึงขึ้นน้อยๆดู
โอ้มีอยู่ครับแต่บ่หลายครับผมเอารุ่นต่อไปเรื่อยครับพี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง เพื่อนรุดเอาแล้วครับ ลุ้นน้ำกันครับผม แม่นแล้วครับแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว เดี๋ยวผมไปใกล้เบิ้งครับผม นี่ครับ ลุ้นได้ใกล้ครับผม เฮ้ยเต้นครับเห็นว่าเต้นว่าพี่น้อง จวดจัดจวดจัดนี่ ดอกนี่คุณครับเบิ้งในขวางครับ สุดยอดครับสุดยอด
ยกแบบ ด่วนๆเลยครับบ่ต้องพักยกเลย
เอาครับเพื่อนรู้ด้วยเย็นบอลมันพี่น้อง ลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกัน ลองพักยกครับยกเล็งๆอยู่นี่ เอาไปแล้วครับ
2 โลก็ว่าไป
ใบละโล2 โลก็ได้ครับสะสมกันไปเรื่อยครับผม คุณครับเอ้ยโดดทวนทวนเลยครับผมเห็นไหมครับขาวจ้าพากครับผม ยกขึ้นสุดกันนะเพื่อน เอ้ยคุณนะครับผม ป่านนี้ประมาณเท่าไหร่นี่
3 กิโล ดึง2 บาท
เอาครับผม รุ่นเนื้อเงาครับพี่น้อง
ย้อนขาลงจักหน่อยก็ได้ครับยันของนี่แหละผม
เอาครับ พี่น้องครับผม ขณะที่ผมครับเพื่อนรุดครับกำลังดึงสะดุ้งอยู่ข้างกันครับผม นี่ครับสะดุ้งเพื่อนรุด วันนี้พอดี มีแพร่เพื่อนครับข้างๆกัน แพร่ถแม่เพื่อนนี่ครับผมเพิ่นถือปลาครับมาลุ้นว่าปลาหยังแล้วก็เรือมาอยู่ครับก็เลย อาสาเพื่อนรุดก็เลยอาสาที่มา ตักปลาเพื่อนครับผม อยู่ใกล้กันเนี่ยครับผมมีน้ำใจต่อกันทำมาหากิน อาชีพเดียวกันครับ นี่ครับพอดีให้พี่น้องมาเบิ่งวิธีการตักปลาด้วยครับผม วิธีการเอาปลา มันจะมีปลา
เอานี้ขึ้นอีกหน่อยก็ได้ครับ ปลาใส่มันมีอยู่หลายเติบอยู่พ่อ
โอ้อันนี้เป็นปลาสวายครับพี่น้อง เป็นปลาสวายครับ
ไปเป็นใหญ่เติบครับ
นี่ครับวิธีการตักครับ
ดึงขึ้นบ่ได้ครับมันลงของบ่หลุม
เข้าเลยต้องตักใส่วิธีตักทั้งหมดก่อนเนาะ ครับ นี่ครับ มีน้ำใจต่อกันครับผม หากินน้ำกัน ซอยเดียวกันไปครับพี่น้อง
เห็นได้จับแป้งหน่อยเดี๋ยวเงียงก็สิ
สไลด์เลยครับปลาสวาย ตัวนี้มันจากโลประมาณครับ
ตัวนี้น่าที่4 โลเลยครับ
นี่ครับปลาสวาย ประมาณ4 โลครับพี่น้อง นี่ครับความใจ ของทีมงานครับผม เป็นดุดเอาครับไปยกของเฮาต่อครับผม เดี๋ยวเอาปลาไปขึ้นมันก่อน ครับลองดับดึงแล้วครับผม เมื่อกี้จะเพื่อนหลุดดึงหลุดน้ำกันครับ
ไปอยู่ทางหลังมันนั่นแหม่หันท้ายไปได้สะดุ้งป้อม โอ้ยมันแตกพักๆแล้วมันจังไง
สวดบ่สวดบ่
โอ้บ่อนอยู่นี่
เฮ้ยบอลนี่ด้วยล่ะ บอลนี่มันน้ำหยดบ่เนาะ
<laughs> น้ำหยดเลย นี่โดดยุ่นดิตัวนึงยุ่นดิ
อยู่ตัวหนึ่ง
อันนี้โตกันมีหอดพื้นมันก็สิโดดหลายครับมีหลาย
อ้าวโดดอยู่ครับพี่น้อง
ก้อนปูนนี่ ก้อนปูนฮอดพื้นมันเริ่มโดดแล้ว
โอ้จากบรรยากาศมืดนะครับเพราะว่าเมฆบังอัน
แต่บ่มีก็แล้วไป
ดวงตะเวนครับผมมันอยากสีมืดๆจังหน่อย แต่เห็นโดดอยู่หรอครับ โอ้โดดอยู่ครับพวน สายนี่ก็โอเคอยู่หรอครับผม สวดสวดสวดครับ นี่ครับ เสน่ห์ของการดึงสะดุ้งครับพี่น้อง การ ดึงสะดุ้งนี่รุ่นเลยคู่ปลาครับปลาหน่อยปลาหลาย เอ้ยสวดอีกแล้วครับผม อ้าว นี่ครับค่อยๆดึงไปยามไปครับผม หลังจากที่ซอย แพข้างๆมันครับ แพข้างๆเพิ่นสิไปเอาปลามาเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็มาดึงของเฮา นี่ครับสนีการดึงสะดุ้งของเขื่อนลำปาวครับผม
ไม่ให้ไปเอาไป เฮ้ยเอาหยัง ดึงขึ้นโซ่ให้มันลอยๆค่อยๆดึง
เอาครับพี่น้องครับผม นี่ครับ อันนี้คือผลงานที่ไทยประท่านครับ
แต่ว่าอย่า
เอาดึงมือกันครับดำ
เกี่ยว
ปลายัง
อย่าเกี่ยวนิ้ว
เออโอ้
มันถูกแห้งเด้ นิ้วขาดอยู่เด้
โอ้เปียก
เปียก
โอ้
ครับเปียกกันละครับ นั่นนี่
ตัวใหญ่มาไหนโอ้ใหญ่ครับอยู่ตัวนี้นะ โอ้มี6-7 โลเลยนี่ ไม่ต้องอาบน้ำหรอกดำ
มี6 กิโล
เดี๋ยวเราขึ้นไว้จะยกกันนะ
ได้
โอ้
6-7 โล
เบิ่งหัวครับ
นี่ครับ
นี่เออ
ตัว
โอ
มันสิ้เปียกครับเอาผลงานดำ โซ่ผลงานให้พี่น้องเบิ่งกันมื้อนี้
เพื่อถือกันอยู่นี่พอถืออยู่นี่คิดที่อยู่เนาะ
ครับวันนั้นพ่อเจ้าของแพครับผมคน
ใช่ละ
หลาย
มานี่
ปลาก็หลาย
สอนวิธีการยกครับผม
นี่ครับ
นี่ครับผลงานที่ได้พี่น้อง
มันเอาขึ้นไปว่าได้แล้วนี่เพราะมันสิตาย
เป็นสุดท้ายว่าได้
นั่น
มันกับเพื่อนรุดครับผม
โอ้นี่ครับแม่นเมื่อแล้วนี่ เต็มเลยครับนี่
ถูก
นี่ครับ
นี่แหละครับ
โอ
การหากินแบบเช่าบ้านครับผม
้
ของทีมงานหมอดลุงลำปาว มาจากโลกเฮ้ย
ประมาณมาถึง20 โลดอก
เอาครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมอดลุงลำปาวนะครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ